แตก คุณผู้ชมครับ เออผม แล้วผมก็ฆ่าไปคนคิวหนึ่งเลยนะครับทุกคน ผมอาจจะเล่นไม่ได้ตึงมากนะครับ แต่ก็พอเล่นได้ครับ คือผมได้กล้ามดำมาแต่เพื่อนผมเขาได้กล้ามฟ้ามาเขาดวงดีเขาสุ่มได้ โอเคโอเคโอเค เท้าขึ้นเท้าขึ้น เท้าขึ้น มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนริวมันอยู่ข้างบน ตายแล้วเหรอ อุ้ย อุ้ยริวมันมีอีกตัวนึง มีอีกตัวนึงมีอีกตัวนึง ไม่รู้ มันมีอีกตัวนึงมันมีอีกตัวนึง ผมจะตายนี่แหละ คุณผู้ชมครับ ผมจะตายครับ ไม่รู้ ผมจะอยู่รอดหรือเปล่า ริวเขาเจอแล้วริว กระโดดปาด เกือบตายเจ็บเจ็บ มันปิดสองทางเลยริว ริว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  สวย สวย คุณผู้ชมครับ คือช็อตนี้ผมอาจจะไปกดนอนบ่อยไปหน่อยนะครับ ในตานี้ก็เดือดมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อนนะครับ ขอปิด ขอปิดคลิปก่อนนะครับ